เป็นอย่างทำลายหัวใจน้องขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อสุวัสดิ์เสียงทองด้วยนะครับ
จังหวะก็ทนะ
แทนคุณนี่ไปใส่เนาะเนาะเออเสียไปเลยไหม
ถาก่อนถาก่อนเพิ่นเอามาไล่อยู่
เอาแทนคุณเอ้ยอยู่ใส่เนาะเนาะเพื่อนเนาะ
ปาดคนคือหลายเถอะวะ
ไว้ถาเขาจะเข้ากันเสียว
คิดอย่างนะ
แทนคุณเอ้ย
ขอบคุณครับผม
ครับผม ขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว
โอ้เป็นไร
ในหม้อขอไม่ได้คนมักมวน
เออ
สิบนิ้วเทียมธุลีน้อม ฝากเสียงกอมมาวอนวานส่งเสียงขานมาลอยลม ท่านผู้ชมผู้คอยจ้อง เป็นทำนองลำพื้นลำเวียงสมัยใหม่ พ่อแม่เอ๋ยขอฝากตัวรับใส่อีก ให้แฟนได้ทัศนา ฝากคุณแฟนเปรียบแผ่นฟ้า สูงค่าราคาหลาย หากบรรยายบ่มีลด ทดแทนบ่มีใดกำลังใจที่แฟนน้อมย้ำขอยอมประนมต่อกราบยังทานผู้มารอ อันยังขอยืนไหว ให้ทางไทยได้หงเฮือง เด้อแฟนเออเท้าแทนคุณเป็นกำพร้าเอาหลวงตาเป็นที่เพิงซาตาเพิ่นคิดแต่เธอเลิงสิฝืนบืนดาวก็ยังก้าวอยู่บ่ไป ผมเองก็คือแทนคุณครับ เป็นเด็กกำพร้าหลวงตาเพิ่นเก็บมาเลี้ยง แล้วก็ทรงลำทรงเรียนจนจบม .6 แต่วาสนาของแทนคุณเองบ่มีสิได้เรียนต่อก็ย้อนว่าเงินทางบ้านนี่บ่มี เลยได้เศร้าพักไว้น้ำไทยพอพากู้สะกอนแทนคุณมีแฟนสาวซื้อคุณหนูจอมใจ เป็นลูกเศรษฐีผู้มั่งมีสีสุข แทนคุณโหลดโตดีครับพี่น้อง ว่าบ่หลงมักดอกฟ้าผู้เพิ่นสูงทรงดอก แต่วาสนาของเจ้าของเอง แค่ได้คุยยังคิดว่าถึงเลยเสียว
แทนคุณเอ้ยตัวอย่าว่าจังสั่นเพื่อน การที่โตกับคุณหนูจอมใจได้หักกัน มันเป็นวาสนาตัวหลวงตาเพิ่นเคยบอกไว้
แม่นเหรอเพื่อน
เห็นบ่เซียว
ก็คือเฮาสองสามคนนี่ล่ะแต่โยนมันกำพร้าคือกัน มันก็เลยได้มาพ้อกันนี่เด้บักเสียว
อาจสิเป็นคือมือโตเบาทั้งสองก็ได้เซียว แต่ว่าผู้หนูจอมใจนี่มีความสนใจ มีความอยากเข้าหาเฮาอยู่เดิเฮ้ย
โอ้ยคุณหนูจอมใจติ
คือจังสี่ คือจังสี่เด้อเมื่อนี้เฮานัดผู้หนูจอมใจบ่สิพากันไปเที่ยวงานวัดให้หมู่โตทั้งสองซ่อมทางเด้อสหายเด้อ
เอาไปทางพุ่น
ว่าใส่แมงดอกสีเงาหรืองานงานอุ้ยลาถามแม่ป้าอย่างนี้ก็เด้อแม่ป้าไปถามผู้บ่าวคุ้มวัดนี่ก่อน เออเออโอ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวเอ้ย
เอิ้นเฮาติ
เอาก็เอิ้นผู้บ่าวนี่ล่ะ
เอาเอาเป็นยังไงมาจังไดนี่
อ๋อ เป็นคนนี่ล่ะมาแต่เฮียน
เป็นคนมาแต่เฮียน
เออ
มาแต่ทางไหน
มาแต่ตั้งพูน
ทางพูน
เออ
มาหยังบ่นี่
มาบางหัน
มาหยัง
โอ้ยมาจังสี่ดอกมาสิมาถามเก็บค่าเหล็กน้ำหลวงพอ
เก็บค่าเลี้ยงหลวงพ่อ
อันส่งไล่ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อระบอ่านไล่เลย
หลวงพ่อมันสื่อน้ำไผ่ไปนี่
ซื้อน้ำหนูนี่ล่ะ
หนูคือไผ่
หนูคือหนูนี่ล่ะ
มันคือหมูแท้สัน
คือจังสี่ดอกพี่ อันเป็นพีแท่นคุณบ่เดีย
โอ้บอแมนครับบอแมน
เอาพีแท่นคุณมามาติ
มาอยู่แต่ผู้นี้บอแมนแทนคุณ.